สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะสายๆนะคะ วันนี้นะคะ เช้าวันหยุดวันเสาร์นะคะ เรามารับชมมีดนะคะ ด้ามงาฝักงานะคะ ทุกท่านนะคะยุคต้นๆนะคะ มีดสามเล่มนี้ยุคต้นๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้มีดสองกษัตริย์นะคะ ด้ามรวมฝัก10ขาดอีกนิดนึงเหลืออีกนิดนึงค่ะจะ12 นิ้วนะคะ เฉพาะใบมีด7 นิ้ว 7 นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นนาคนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้เป็นนาคนะคะเนี่ยค่ะนะคะ อันนี้เป็นเงินนะคะแหมนี่เป็นเงินนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีดเล่มนี้มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่นาคค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเงินนะคะ ทุกท่านมีดเล่มนี้สองกษัตริย์ นะคะ งาก็จะเป็นงาเก่างาแก่งา90 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ จะออกเงางามแบบนี้เลยนะคะ นี่น้ำได้มาจากตระกูลเก่าแก่นะคะ ทุกท่านค่ะ สมัยก่อนนะคะคฤหบดีที่จะมีตังแล้วก็บูชานะคะ เอาไป ประดับบุญบารมีนะคะ ทุกท่านเอาไปปกปักรักษานะคะ เป็นด้ามงาฝักงานี้จะมีราคาสูงนะคะ สมัยก่อนนะคะหลวงพ่อท่านดังมาก แล้วก็พุทธคุณท่านสูงส่งมากๆนะคะ มีแต่คนอยากได้ไปประดับบุญบารมีไป บูชาไปปกปักรักษานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆนะคะแหมนี่ค่ะงาก็จะฉ่ำนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่คืองาเก่างาแก่นะคะนี่ค่ะ มารับชมข้างในกันนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ใบมีดก็จะเงางามนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ใบมีดก็จะเงางามนะคะ นี่ค่ะ พุทธคุณของ หลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะอันนี้โพเต็มใบนะคะ ข้างก็จะไม่สั่นไม่คอนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยมีดเล่มนี้มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ทุกท่าน พุทธคุณสูงส่งป่าพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยผีเปรตผีตะเวสีผีเร่ร่อนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ พุทธคุณของหลวงพ่อเดิมนะคะ ท่านใดสนใจทักทายมานะคะ บางคนก็จะอาจเอาไปบูชาที่ออฟฟิศหรือมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทุกท่านการค้าการขาย บางคนก็จะเอาไปไว้ที่เต็นท์รถบางคนก็เปิดร้านค้าร้านขายนะคะ น้ำมีลูกค้าที่บูชาไปนะคะ ทุกท่านนะคะ เอาไป ประดับบุญบารมีเอาไปปกปักรักษาที่เต็นท์รถหรือว่ามีออฟฟิศหรือว่ามีโรงงานเป็นของตัวเองนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีดเล่มนี้มีความสวยงามเข้มขลังมากเลยนะคะ ทำธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทุกท่านอันไหนที่ติดขัดก็ขอพรจากท่านนะคะ นี่ค่ะ เรามารับชมมีดเล่มที่2นะคะ ด้ามรวมฝักอันเมื่อกี้เท่ากันเลยนะคะเล่มแบบเมื่อกี้เท่ากันเป๊ะเลยเฉพาะใบมีดก็7นิ้ว ครึ่งเนาะ7นิ้วครึ่งก็ว่าได้นะคะขาดอีกนิดเดียวนะคะนี่ค่ะอันนี้รัดด้วยทองฝาบาทนะคะทุกท่านนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะอันนี้มีดรุ่นแบบ90 ปีขึ้นไปแล้วนะคะทุกท่านนะคะ90 ปีขึ้นไปแล้วนะคะนี่ค่ะรัดด้วยทองฝาบาทนะคะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลไม้เนื้อแข็งนะคะทุกท่านที่ สมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนเขาต้องใช้ไม้ที่เนื้อแข็งแล้วก็มีไม้ที่เป็นมงคลจริงๆที่จะเอามาทำด้ามไม้ฝักไม้นะคะทุกท่านนะคะ เรามารับชมข้างในกันนะคะ นี่ค่ะ มีความสวยงามเข้มขลังมากนะคะมีดเล่มนี้นะคะ นี่ค่ะ ใบมีดก็จะเป็นเลสนะคะทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะใบมีดก็จะเป็นเลสนะคะนี่ค่ะเสมาใบโพนั่นเองนะคะทุกท่านเลยค่ะ ดูข้างก็จะไม่สั่นไม่คลอนนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเล่มนี้นะคะสำหรับพกพานะคะทุกท่านไม่ได้ใหญ่นะคะแล้วก็ ไม่ได้เล็กนะคะสำหรับเราอาจจะขับรถไปไหนมาไหนเนาะเดินทางกลางค่ำกลางคืนดึกๆดื่นๆหรือว่า เราเดินทางออกต่างจังหวัดนะคะทุกท่านนะคะ บูชาติดรถติดกระเป๋าไว้นะคะอธิษฐานจิตแล้วก็ให้ท่านปกปักรักษาเนาะเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะคะทุกท่านนะคะเราไปค้างอ้างแรมที่ไหนก็ เราก็เอาลงไปด้วยนะคะทุกท่านบางครั้ง อาจจะไปนอนที่ห้องพักหรือบังกะโลนะคะทุกท่านอาจจะมีวิญญาณ สิ่งที่เรามองไม่เห็นลึกลับอยู่นะคะทุกท่านนะคะ ปกปักรักษาให้ ปลอดภัยแล้วให้ไม่มีอะไรกวนนะคะทุกท่านนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่3กันเลยนะคะ อันนี้ขาดอีกนิดนึง10 นิ้วนะคะทุกท่านเฉพาะใบมีด6 นิ้วนะคะ เล่มนี้ก็จะเล็กนิดนึงนิดเล็กกว่าเล่มเมื่อกี้นิดนึงไม่ได้มากนะคะ อันนี้ค่ะรัดด้วย ทองฝาบาทนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ที่น้ำเอามาให้ดูนี้เฉพาะ ยุคต้นๆเลยนะคะค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ ไม้ก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะไม้มงคลนะคะ สวยงามมากๆเลยเรามารับชมทั้งในกันนะคะ นี่ค่ะทุกท่าน ลายโพครึ่งใบนั่นเองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลาย โพครึ่งใบนะคะนี่ค่ะ สวยงามนะคะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังพุทธคุณของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านนะคะอันนี้โพครึ่งใบนะคะ เสมาใบโพนะคะ ทุกท่านนะคะ ศิลปะพื้นบ้านนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ช่างประจำตัวของ หลวงพ่อเดิมก็จะเป็นช่างชิมช่างสอนนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ ช่างที่ทำมีดออกมาแล้วสวยงามมากๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆสำหรับพกพานะคะ เล่มนี้ใส่กระเป๋าเป้ใส่กระเป๋าตะพาย ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ พกสะดวกสบายนะคะนี่ค่ะมีผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยเพราะว่า เป็น ยาวนานมาแล้วเนาะ90 กว่าปีขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ผ่านการใช้งานนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะพุทธคุณของท่านสูงส่งมากแล้วก็ ไปไหนมาไหนนะคะพกติดตัวนะคะ ทุกท่านนะคะทุกวันนี้ยังมีคุณใสอยู่นะคะ บางครั้ง อาจจะโดนบางคนอาจจะโดนของนะคะเขาทำใส่เนาะบางครั้งก็ อาจจะลมพัดลมเพนะคะ ทุกท่านบางคนดวงตกนะคะ ค่ะ ถ้าเรามีหลวงพ่อไว้ปกปักรักษานะคะ ทุกท่านค่ะ จากร้ายก็จะกลายเป็นดีนะจากหนักก็จะกลายเป็นเบานะคะค่ะ ทุกท่าน สนใจทักทายมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ สุดท้ายนี้น้ำขอกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ